ปวดฉี่ด้วย
ว่าฉี่พี่ ไปเลยนี่
ไปไหน
อืมมีที่ให้ฉี่เยอะแยะ
พี่ขอไปฉี่นะไม่ต้องจ่ายตังค์พี่ โอเคปะ
โอ้ยเธอฉันฉันฉันเรียกเธอนะ
โอเค
ฉัน
ก็ไม่ต้องจ่ายตังค์โอเคจับมือ
ฉันต้องจับมือเธอไหมเนี่ย
จับมือก็ต้องจับดิ เอา โอเคปะเนี่ย ก็ไม่ต้องจ่ายไง
แหม ก็ใช่ดิ
ทำไมอ่ะ
เอา
ก็ดีลกันไง พรุ่งนี้จะได้กินเหล้าด้วยกันพี่จะไปหา
ไปหาอยู่ไหน
อยู่ร้านไง
ร้านไหนเอากันเหรอ
เอาหนูทำงานที่ไหนต่อ
<laughs>
ปวดฉี่ว่ะ
เออ
ขอน้ำเปล่าด้วยนะโอเคปะ หนูก็ต้องยกกับพี่ด้วย โอเคปะเนี่ย
ไม่ไม่โอเค
โอเคปะ
เอาอันนี้คือเรียก พี่มาส่งนะเพราะว่าเนี่ย จัดแก๊ปหรือเปล่า
ฮะ อะไรนะ
ก็เรียกแก๊ปไง
เออก็เรียกแก๊ปแล้วไงเนี่ย
เออแล้วพี่จะมาตกลงอะไรกับไอ้เนี่ย
เอาก็ ตรงไหนวะ
นี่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 ถึงแล้วเนี่ย
นี่ใช่ปะ
ฮะ
นี่ใช่ปะ
ใช่ครับ
พี่ก็โสดนะหนูก็โสดไง
งั้น เนาะ
โอเคไหมเนี่ย
โอเคครับ
พี่ขอน้ำเปล่าหน่อยนะ
อ๋อไม่สะดวก
ทำไมอ่ะ ได้ปะเนี่ย
ฮะ
ขอน้ำเปล่าหน่อยได้ปะ
โอ้ย
ปวดฉี่ด้วยเดี๋ยวถือเหล้าไป
อ๋อ พี่เอาหนูโอนตังค์ให้พี่เลย
ไม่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 เป็นไร ขอน้ำเปล่าขวดเดียวอ่ะ เออไม่เป็นไร
โอ้ย
ก็ไม่เป็นไร
หนูก็ไม่เป็นไรเหมือนกันค่ะ
ไม่เป็นไรขอน้ำเปล่าขวดเดียว จบ
โอ้ย
นะถือเอา
บอ
ก็ถือเอา
โอ้ย
ปวดฉี่ด้วย
ว่าฉี่พี่ ไปเลยนี่
ไปไหน
อืมมีที่ให้ฉี่เยอะแยะ
ไอ้บ้าเลยฉี่เลยนี่เขา ไปปะเนี่ย
อืมอืม
ไป
แล้ว
ขอน้ำเปล่าด้วย
ไม่ค่ะพี่
มา เจปะเนี่ยเอา
หนูไม่โอเคค่ะ
ฮะ
หนูไม่โอเค
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวหนูโอนตังค่าแก๊ปให้พี่เพราะว่าหนูเรียกแก๊ปพี่มา
ไม่ไม่ไม่เป็นไรพี่ขอน้ำเปล่าขวดเดียวโอเคปะ
ไม่ค่ะ เอาโทรศัพท์พี่มาเดี๋ยวหนูสแกนจ่ายพี่กลับเลย
ทำไมอ่ะ
ก็ไม่ทำไมค่ะ
กินปะเนี่ย
ไม่กินค่ะไม่กินไม่กิน
กินด้วยกัน เนี่ยมาสแกนตรงหลังรถ
โอเค
คือช่วงขับรถ หนุ่มนั่นแหละไม่ยอมไปส่ง พฤติการคืออย่างนี้ครับแน่นอน แล้วน้องก็นั่งข้างหลังแล้วก็ชวนจะชวนน้องมานั่งข้างหน้า พอส่งน้องถึงห้องไปถึงหอพักก็มีพฤติการแบบว่าพี่ขอเราพี่ขึ้นไปกินห้องน้องได้ไหม ห้านาทีหกนาทีที่ผมสัมภาษณ์น้องมานะ ผมจะไปทำข่าวคือประมาณน้องก็เลยอ่านแล้วว่าเขา คุกคามทางคำพูดยังไงบ้างแล้วก็เนี่ยครับ จนถึงลงรถจนถึงแบบพี่กินน้ำแก้วเดียวพี่ไม่เก็บค่าแก๊ปหรอกอ่าในคลิปนะพี่ไม่เอาค่าแก๊ปเลยขอพี่ขึ้นไปกินน้ำหน่อย
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ